รถรถข้างๆผมคันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ถือว่าเป็นรถที่หลายๆคนเนี่ยสนใจมากๆนะครับในงาน Motor Expo ที่ผ่านมาและครั้งนี้นะครับผมได้มาทดสอบกับสนามพีระเซอร์กิตนะครับว่าตัว Shark หก ตัวนี้นะครับขับขี่เป็นยังไงช่วงล่างเป็นแบบไหน และก็ตัวรถเนี่ยสมรรถนะเป็นยังไงดีหรือเปล่านะครับและในประเทศออสเตรเลียนะครับถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัยขวานะครับแต่ถูกผลิตที่ประเทศจีนนะครับความน่าสนใจของตัว Shark หก ตัวนี้ครับคือกระบะที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดนั่นเองนะครับมีเครื่องยนต์อยู่ที่ตัวรถด้วยเช่นกันนะครับและทำงานผสมผสานกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้ได้พละกำลังถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า แรงม้านะครับกับแรงบิดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับและในระยะทางการวิ่งการเติมน้ำมัน หนึ่ง ครั้งนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง แปดร้อย กิโลเมตรนะครับถือว่าเป็นกระบะอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะกระบะในประเทศไทยนะครับไม่มีตัวเลือกนี้นะครับเพราะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะได้ทดสอบกันด้วยเช่นกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับหน้าตาของเขาเนี่ยเรียกว่าดูดุดันเหมือนกระบะทั่วไปในประเทศไทยนะครับคือส่วนใหญ่เนี่ยที่เห็นขายในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็นรถ เอส ยู วี นะครับที่ทำตัวคล้ายๆกระบะนะครับแต่คันนี้นี่เรียกว่าหน้าตาคือกระบะดีๆนั่นเองนะครับและตัวรถของเขาเนี่ยเรียกว่ายาว ห้า เมตรกว่าเลยทีเดียวครับตัวรถเนี่ยมีความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับเรียกว่าสูงเกือบ สอง เมตรนะครับผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยสูงกว่าผมค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับหน้าตาภายนอกเขาบอกว่าคันนี้เหมือนเป็นฉลามที่อ้าปากขึ้นมานะครับทำให้มันมีความดุดันครับไฟหน้าเป็น สอง ชั้นแบบ แอล อี ดี แบบนี้ครับด้านล่างก็เป็นสปอตไลท์ด้านล่างมีเรดาร์นะครับกล้องเนี่ยมีให้รอบคันนะครับตามสไตล์รถจีนนะครับเรียกว่าออปชันเนี่ยเต็มๆเลยครับด้านหน้าก็ประมาณนี้ไฟนี่ แอล อี ดี เรียงยาวแบบนี้นะครับด้านข้างของตัวรถนี่เรียกว่ามีซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะครับตัวยางเนี่ยเขาให้ sizing มาที่ สอง หก ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด นะครับเรียกว่าล้อใหญ่ๆ เบิ่มๆ แบบนี้เลยนะครับคันนี้ช่วงล่างไม่ใช่แหนบนะครับเป็นช่วงล่างแบบ Double Wishbone นะครับเป็นแบบปีกนกนั่นเองครับตัวรถอย่างที่ผมบอกนะครับค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับด้านบนเนี่ยมี rack หลังคาครับบันไดด้านข้างนี่เรียกว่าแข็งแรงเลยทีเดียวนะครับแบบสไตล์รถกระบะที่เป็นออฟโรดแบบขับสี่นะครับฝาถังเติมน้ำมันอยู่ด้านนี้ ด้านข้างก็คือสามารถชาร์จไฟได้นะครับเป็น ดี ซี Fast Charge นั่นเองนะครับอ่ะมาที่ด้านท้ายรถกันครับด้านท้ายรถนะครับก็ต้องบอกว่านี่เป็นโลโก้ BYD ชัดเจนแบบนี้นะครับเส้น แอล อี ดี ยาวมาเป็นแถบแบบนี้เลยนะครับแต่จุดที่มันเป็นไฮไลท์และแตกต่างจากตัวรถกระบะโดยทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าเราไม่เห็นมือเปิดนะครับเพราะว่านี่ครับตำแหน่งการเปิดของเขานี่อยู่ที่ตำแหน่งนี้ครับเป็นปุ่มกดตรงนี้กดสองครั้ง นี่เปิดมาแบบนี้เลยนะครับด้านในก็สามารถขนของได้นะครับมีไฟ แอล อี ดี ที่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับเวลากลางคืนนี่มีไฟส่องให้และจุดเด่นก็คือนี่ครับปลั๊กชาร์จไฟนั่นเองนะครับสามารถชาร์จไฟได้นี่โอ้โหถ้าเราออกแคมป์นี่สบายๆนะครับคือให้สามปลั๊กเลยทีเดียวนะครับคันนี้ไฟเนี่ยกำลังเหมือนไฟบ้านเลยนะครับสอง ร้อยยี่สิบ วัตต์เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าเวลาปิดเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ถามว่าหนักไหมก็ไม่ได้หนักนะครับ นี่เราสามารถปล่อยได้นะครับ เพราะมันมีตัวโช้คดึงไว้หน่อยหนึ่งครับ ก็ต้องปิดแบบนี้นะครับ แบบปกตินะครับ ปิดแบบกระบะทั่วไปนะครับ กล้องมีให้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คือมีรอบคันนะครับ ตัวนี้สเปคออสเตรเลียนะครับ ก็จะมีตัวพ่วงแบบนี้นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่นะทางออสเตรเลียเขาจะมีเทรลเลอร์นะครับ สามารถลากรถพ่วงได้นะครับ น้ำหนักถึง สองจุดเจ็ด ตันเลยทีเดียวนะ เรียกว่าน้ำหนักเนี่ยเทียบเท่าตัวรถคันนี้เลยทีเดียวนะครับ คันนี้ตัวรถเนี่ยหนัก สองจุดเจ็ด ตันนะครับ ก็สามารถลากอีก สองจุดเจ็ด ตันได้เลยทีเดียวนะครับ การแบกของของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามันแบกได้ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ เพียงพอไหมสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปเนี่ย แน่นอนครับช่วงล่างมันเป็น coil spring ดังนั้นน่ะการแบกน้ำหนักที่มากกว่า หนึ่ง ตันเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างนุ่มนะครับทำให้เราอาจจะแบกน้ำหนักไม่ได้เป็นตันเหมือนเป็นรถแหนบนะครับ สเปคที่จะขายไทยเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอาจจะต้องแบกของที่น้ำหนักมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าคันนี้ช่วงล่างเป็น Double Wishbone นะครับทำให้แบกน้ำหนักเนี่ยได้ไม่เยอะมากนะครับ ก็แบกได้ประมาณเกือบตันหนึ่งนะครับ ก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้เป็นกระบะที่ชาร์จไฟได้นะครับ นี่ชาร์จแบบ ดี ซี Fast Charge เลยทีเดียวนะครับ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้บอกสเปคมานะครับว่าชาร์จความเร็วเท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูภายในกันครับ ครับผมมาถึงด้านในรถแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่านี่ตำแหน่งนั่งด้านหลังนี่ ผมบอกได้เลยนะ ถ้าเทียบกันกระบะทั่วไปนะครับคือกระบะสี่ประตูนะเบาะนั่งด้านหลังคันนี้ถือว่าองศาค่อนข้างดีทีเดียวนะ คือตำแหน่งนั่งเนี่ยผมรู้สึกได้เลยว่ามันมีความโน้มลงไปนิดนึงทำให้เรารู้สึกว่าเรานั่งสบายนะครับการตกแต่งของเขาเนี่ยเน้นสีดำตัดกับสีส้มเล็กๆนะทำให้ดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งต่างๆนี่บอกว่าไฟนี่เปิดปิดแบบสัมผัสแบบนี้นะครับมือจับนี่แข็งแรงนะครับคือเวลาจับขึ้นลงรถเนี่ยได้ง่ายเลยนะครับค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่ามันเชื่อมติดกับเสา B แบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านตรงกลางนี่ก็มีแอร์มาให้นะครับ แอร์ก็คันนี้เป็นแค่สองโซนนะครับ คันนี้แค่ปรับหน้ากากเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถปรับแรงลมแอร์หรือว่าปรับอะไรได้นะครับ ด้านล่างลงไปนี่มีชาร์จทั้ง Type C และก็ Type A นะครับ แล้วก็คันนี้มีปลั๊กให้อีกหนึ่งตำแหน่งนี้ที่ตำแหน่งด้านล่างแบบนี้เลยครับ เบาะนั่งด้านหลังถือว่าค่อนข้างโอเคทีเดียวนะสำหรับในมุมมองผมผมว่าเนี่ยพื้นที่ขาเนี่ยเรียกว่าเหลือแล้วก็ตำแหน่งการเอียงของเขาถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับ มาถึงตำแหน่งผู้ขับขี่กันนะครับ ตำแหน่งการนั่งต่างๆเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่ามุมมองต่างๆเนี่ยมี Heads Up Display แบบนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าคันนี้ออปชันเนี่ยเหมือนตัว BYD ปกติเลยนะครับ คือเรียกว่าให้มาค่อนข้างเยอะทีเดียว แต่สิ่งที่ผมค่อนข้างชอบทีเดียวสำหรับการตกแต่งคันนี้นะ คือปุ่ม shortcut ต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะ คือมันมีความแบบดูสวยงามและดูมีความแบบแข็งแรงนะครับ ตรงตำแหน่งคอนโซลตรงกลางเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเนี่ยมันมีมือจับต่างๆ เรารู้สึกได้ว่าผิวสัมผัสเนี่ยมันมีความนุ่มนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ค่อนข้างง่าย ปุ่ม shortcut ต่างๆ เห็นชัดเลยนะว่าตำแหน่งเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ทนี่ไม่ได้อยู่ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่เขาอยู่ตรงตำแหน่งนี้ครับ เห็นส้มๆแบบนี้ครับ กดลงไป ตัวรถสตาร์ทแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ คือมันเป็น plug-in hybrid ดังนั้นนะครับ เวลาสตาร์ทเนี่ย มันไม่มีเสียงเครื่องเหมือนเครื่องยนต์ดีเซล เพราะว่าคันนี้เนี่ยสตาร์ทโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คือพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่แบบนี้เรียกว่าควบคุมทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่หน้าจอตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ แต่จุดที่ผมชอบเลยจริงๆนะคือนี่ผมว่าการออกแบบพวงมาลัยของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะ ปุ่มปรับต่างๆ ที่เราจะต้องใช้งานบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยปุ่มโหมดต่างๆนะครับ มันจะเปลี่ยนตามหน้าจอเลยนะครับ คือเนี่ยแบบ snow แบบ mud แบบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะแสดงให้เห็นเลยว่า อันเนี้ยเราจะไปในเส้นทางแบบไหนนะครับ คือมันสามารถปรับได้ง่ายๆนะครับ เขาจะจัดการกับตัวรถเองนะครับ ให้เป็นระบบขับทรงขับสี่นะครับ เรียกว่าคันนี้เนี่ยถือว่ามันตอบโจทย์การใช้งานสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นสายออฟโรดนะครับ หรือว่าใช้งานทั่วๆไปนะครับ เดินทางที่มันเป็นเส้นทางธุรกันดารเนี่ยสามารถลุยไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ และในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ว่าเน้นการใช้งานที่มันเป็นฟังก์ชันที่เราเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันต้องใช้อะไรนะครับ ปุ่มต่างๆ ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยสามารถกดที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยความเร็วนี่ครับถึง ห้าสิบ วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ตัวเบาะนี่ต้องบอกว่าเป็นเบาะที่ค่อนข้างกระชับตัวนะครับ เป็นทรงคล้ายๆทรงสปอร์ตนะ โดยรวมเนี่ยผมมองว่าคันนี้ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับ การขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ในรถกระบะ BYD Shark นั่นเองนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นดาวเด่นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับในงาน Motor Expo ที่หลาย ๆ คนเนี่ยให้ความสนใจมาก ๆ ครับ กับหน้าตาของเขานี่ที่เรียกว่าเป็นกระบะเลยจริง ๆ นะ ปกติเนี่ยที่หลาย ๆ คนเห็นเนี่ยถ้าเป็นกระบะฝั่งจีนนะจะหน้าตามันกึ่งกึ่ง เอส ยู วี นะครับแต่คันนี้มันมีความเป็นกระบะอย่างแบบชัดเจนมาก ๆ นะครับคันนี้นี่เป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับเราได้อานิสงส์มาจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองนะครับคันนี้ผลิตในจีนก็จริงจีนเขาขับซ้ายนะครับแต่ว่าคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาเพราะว่าเขาเนี่ยเปิดตัวแล้วก็ส่งขายในประเทศออสเตรเลียกันไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้พวงมาลัยขวามานั่นเองครับคันนี้ความน่าสนใจของเขาคือเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยคันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้าล้วนนะครับเป็น plug-in hybrid พละกำลังคือเครื่องยนต์เนี่ย หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับทำให้ได้พละกำลังถึง สี่ร้อยหกสิบเก้า แรงม้านะครับ แรงบิดสูงถึง หกร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นี่พละกำลังเนี่ยเหลือเฟือเลยนะ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็น อี วี แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นแบบ plug-in hybrid ทำให้มันมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วงล่างของเขาเป็น Double Wishbone นะครับ หรือว่าช่วงล่างที่มันเป็น coil spring นั่นเอง คันนี้ไม่ได้ใช่แหนบนะครับ ถามว่าจะทำในตลาดประเทศไทยหรือเปล่า คันนี้เนี่ยแน่นอนนะมีโอกาสที่จะมาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตลาดประเทศไทยถือว่าเป็นตลาดกระบะที่ค่อนข้างใหญ่มากทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยกันครับสำหรับคันนี้นี่ต้องบอกว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาเคลมไว้ ห้าจุดเจ็ด วินาทีครับ สาม สอง หนึ่ง ไป นี่โหมด normal นะครับ อ้าว หนึ่งร้อย คือเสียงเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างเบามากๆเลยครับ หลายคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบเนี่ยมันจะมีพละกำลังดีหรือเปล่านะต้องบอกว่าคุณขับคุณก็ไม่รู้นะว่าคันนี้มันเป็น หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ และช่วงล่างเนี่ยที่มันเป็นกึ่งๆ coil spring เนี่ยครับเสียงเครื่องหึ่งๆเข้ามานิดเดียวเองคือรถมันค่อนข้างเงียบทีเดียวนะช่วงล่างเนี่ยเรียกว่าเอาอยู่นะสำหรับสนามที่มันเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลองกระชากดูเนี่ย เนี่ย คือถ้ากระบะทั่วไปนะมันจะกวาดไปแล้วแต่คันนี้คือเรารู้สึกได้เลยว่ารถมันเอาอยู่เลยนะครับรู้สึกได้ว่าเอ้ยมันเป็นกระบะที่มันดูแบบพรีเมียมถ้าพูดถึงนะกระบะที่มันเป็นพรีเมียมในบ้านเราคุณอาจจะมองว่าแข่งกับ Raptor หรือเปล่าตัว วี หก เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้สู้ได้นะครับคือมันรู้สึกได้เลยถึงพละกำลังที่ค่อนข้างดีนะคือถ้ามันมีโอกาสนะได้ไปลุยแบบออฟโรดได้นะมันจะ work มากเลยนี่ลอง slalom ดูครับที่นี่เขาแบ่งเป็น station ให้ดูนะครับ เนี่ย ตัวรถเนี่ยมันโคลงแบบไม่โคลงเยอะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าถ้ามาขายในประเทศไทยอาจจะเปลี่ยนเป็นแบบช่วงล่างแบบแหนบหรือ coil spring หรือเปล่าเพราะคันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับตัวรถเนี่ยหนักถึง สองจุดเจ็ด ตันนะคือเรียกว่าหนักมากๆเลยครับสำหรับตัวรถคันนี้ตัวรถเนี่ยสามารถบรรทุกได้ก็ประมาณเกือบเกือบหนึ่งตันทีเดียวนะครับรวมกับน้ำหนักของตัวรถนี่เรียกว่า สามสี่ ตันเข้าไปแล้วนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแต่เขาเคลมไว้นะครับวิ่งไฟฟ้าเนี่ยหนึ่งการชาร์จเนี่ยวิ่งได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับถ้าบวกน้ำมันเติมเข้าไปแล้วนะครับตัวเลขกลมๆนะครับน่าจะได้อยู่ประมาณแปดร้อยกิโลต่อการเติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยถือว่าเป็นเหมือนกระบะทั่วไปนะครับที่ใช้งานในบ้านเรากระบะดีเซลก็ตัวเลขประมาณนี้ครับแต่สิ่งที่ผมชอบนะโหมดการขับขี่ของเขานี่สามารถปรับที่ตำแหน่งตรงนี้ได้เลยนะครับปรับง่ายๆนะครับอันนี้ลองปรับสปอร์ตดูครับอืมอ่ะสาม สอง หนึ่งไป นี่เสียงเครื่องเบามากนะครับ ร้อยหนึ่งละ ร้อยยี่ร้อยสามสิบละ คือช่วงล่างนี่ให้อารมณ์เหมือนรถเก๋งที่มัน firm firm อะครับต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าคือรู้สึกได้เลยว่ามันแบบมันนิ่งนะมันให้อารมณ์แบบเป็นรถกึ่งกึ่งรถเก๋งเลยอะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอารมณ์กระบะเลยแต่คันนี้แค่รู้สึกว่ามันสูงเท่านั้นเองนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นกระบะที่มันขนของได้คันนี้นี่จ่ายไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นะเหมือนจ่ายไฟบ้านเลยดีนะครับมันมี วี ทู แอล นะครับก็สามารถตั้งแคมปิ้งนี่คันนี้ผมว่าเหมาะมากๆเลยดีนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็เหมือนเป็นตัว gen ที่คอยปั่นไฟให้นะครับคันนี้ถือว่าครบเครื่องสำหรับการใช้งานนะคันนี้ถามว่าถ้าเอามาขายในประเทศไทยนะถ้าราคาเนี่ยไม่เกินสองล้านเนี่ยผมว่ามันมีความน่าสนใจและทำให้ตลาดกระบะเนี่ยต้องเรียกว่าหันมามองคันนี้ด้วยเช่นกันนะครับต้องบอกว่าในฝั่งออสเตรเลียเนี่ยคันนี้เปิดตัวไปแล้วถือว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับสำหรับคันนี้พอผมมาได้ทดสอบก็ผมพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแบบได้รับความนิยมนะเพราะว่าเนี่ยพอเราขับแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าเอ้ยมันใช้งานได้จริงๆถ้ามันเป็นไฟฟ้าล้วนๆนะครับผมก็ยังมองว่ามันวิ่งได้ สามสี่ร้อย โลเนี่ยระยะทางเนี่ยมันใกล้เกินไปนะครับแต่ว่าพอคันนี้ถ้ามันรวมการเติมน้ำมันเข้าไปด้วยเนี่ยเราสามารถเสียบปลั๊กไฟได้ด้วยอย่างนี้นะครับคือถ้ามันวิ่งได้ถึงประมาณ เจ็ จ็ดแปดร้อย โล ผมว่ามันเหมาะกับการใช้งานจริงๆนะครับสำหรับการใช้งานทั่วๆไป เพราะบ้านเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าการใช้งานกระบะของบ้านเราเนี่ยเรียกว่าเป็น worldwide ก็ว่าได้ต้องใช้คำนี้เลยครับเพราะว่าคือใช้ทำทุกอย่างนะครับใช้ประกอบกิจการร้านค้าต่างๆ หรือว่าการเดินทางไกลเวลากลับต่างจังหวัดนะครับแต่คันนี้เรียกว่าครอบคลุมในการที่ถ้าเรามีที่จะต้องทำแบบเหมือนเป็น เอส เอ็ม อี ขายของเล็กๆที่ไม่ได้ขนของแบบเยอะมากๆนะครับน้ำหนักแบบหลายตันเงี้ยผมว่าคันนี้ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับพอมันมี วี ทู แอล นะผมบอกได้เลยว่ามันสะดวกมากยิ่งขึ้นสำหรับการใช้งานนะครับครับผมโดยรวมสำหรับกระบะตัวนี้นะครับกับกระบะ Shark หก จาก BYD แดนมังกรแบบนี้นะครับส่วนตัวผมเท่าที่ทดสอบกันแล้วนะครับผมค่อนข้างชอบทีเดียวนะเพราะว่าคันนี้ตอบโจทย์การใช้งานในหลาย ๆ เรื่องนะครับในเรื่องสภาพเส้นทางที่เป็นแบบออฟโรดนะผมว่ามันสามารถลุยไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าด้วยช่วงล่างที่มันมีความนุ่มและความ firm ไปด้วยกันนะครับเรียกว่าครบ ๆ เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ในเรื่องอัตราเร่งต่างๆเนี่ยอันนี้ผมไม่ติดนะครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบมันจะเล็กไปหรือเปล่า ผมว่ามันเหมือนเป็น generator มากกว่าครับ จุดหลักเด่นๆของเขาคือตัวมอเตอร์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ โดยรวมเนี่ยการเติมน้ำมัน หนึ่ง ถังสามารถวิ่งได้โดยประมาณนะครับ แปดร้อย กิโล ผมว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน เพราะว่ากระบะส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการให้วิ่งไกลนะครับ และคันนี้สามารถวิ่งได้ไกล และที่มันเป็นจุดเด่นจริง ๆ เลย ในเรื่องของ วี ทู แอล นะครับ คันนี้สามารถจ่ายไฟได้ถึง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับทำให้เราเดินทางไปไหนหรือว่าเราจะขายของต่างๆนะคันนี้ผมว่ามันให้ไฟที่เพียงพอกับการใช้งาน เรียกว่าเราไม่ต้องมีเครื่องปั่นไฟไปนะครับ เพราะว่าคันนี้เหมือนเราพกเครื่องปั่นไฟไปในตัวนะครับปลั๊กก็มีให้ถึง สาม ตัวทีเดียวนะครับด้านหลังนะครับและในเรื่องการตกแต่งก็ต้องบอกว่ามีความหรูหราดูพรีเมียมเหมาะกับรถที่มันเป็นรูปแบบกึ่งๆ เอส ยู วี แบบกระบะแบบนี้เลยทีเดียวครับทำให้ Shark หก เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับในส่วนตัวผมสามารถสู้กับกระบะที่จัดจำหน่ายในประเทศไทยได้หรือเปล่า ผมมองว่าคันนี้สามารถสู้ได้อย่างแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายนะครับมันอยู่ที่ตัวราคานั่นเองครับว่าราคาค่าตัวของเขาจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ส่วนตัวผมผมมองว่าคันนี้จะนำมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าอย่างตัวนี้ครับเป็นพวงมาลัยขวาแล้วนะครับก็คือเขาจัดจำหน่ายในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่ง พอมาในประเทศไทย ผมเชื่อว่าถ้าคุณได้ลองทดสอบกันดูนะครับคุณอาจจะชอบเหมือนผมหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องตัดสินใจกันดูนะครับแต่ในเรื่องของหน้าตาการตกแต่งผมถือว่าผ่านแล้วนะครับสำหรับตัว Shark หก คันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ